พี่ติวลำโพงเครื่องนี้มันเปิดไม่ติดลูกค้าโยนเข้าฝาบ้านมา ซ่อมให้ได้ไหม
เอาแล้วไปโยนทำไมเข้าฝาบ้าน มันเป็นรุ่นอะไรเนี่ยแอคตันไม่ใช่เหรอ
ใช่เนี่ย
ซ่อมได้ เดี๋ยวพี่ดูให้ เพราะว่าวันเนี้ยพี่ช่างร้านเราอ่ะเนี่ยกำลังซ่อมอยู่เลย เดี๋ยวจัดการให้เลยวันนี้ ก็รุ่นนี้นะ ใช้เวลาซ่อมประมาณ 3-5 วัน ได้อยู่ แล้วแต่ว่าเขาโยนเข้าฝาบ้านทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยฝนมันตกมั้งเขาก็เลยอยากเก็บเข้าบ้านแบบฝนมันตกมันจะได้ไม่
เขาทะเลาะกับแฟนฉันเพิ่งไปถามมา ไม่รู้ เดี๋ยวจัดการให้แป๊บนึงให้ช่างก่อน ลำโพง Marshall ของลูกค้าท่านนี้จะเป็นรุ่นแอคตันที่มีมาในอาการก็คือเปิดไม่ติดลูกค้าเข้ามาถึงที่หน้าร้านเลย ถ้าเป็นอาการแบบนี้เปิดไม่ติดหาสาเหตุไม่ได้ที่ทางร้านเราพบเจอบ่อยๆตัวบอร์ดมีปัญหาแน่นอน เบื้องต้นช่างจะแกะภายในตัวเครื่องออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นก็จะได้นำตัวบอร์ดออกมาเช็คดูเพิ่มเติม ช่างจะใช้มิเตอร์ตรวจเช็คหาลายวงจรเพื่อหาจุดเสีย พอเจอจุดเสียก็พบว่ามีอุปกรณ์บนตัวบอร์ดที่ชื่อว่าวงจรชาร์จช็อตอยู่แก้ไขเปลี่ยน IC ตัวใหม่ตัววงจรกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม ตอนนี้ตัวเครื่องก็กลับมาเปิดติดใช้งานได้ปกติทุกอย่างแล้วนะครับ ส่งงานลูกค้าได้ และที่ร้านของเราจะตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ถ้าต้องการส่งลำโพง Marshall มาซ่อมติดต่อร้าน Make Up Studio ได้เลย